น้องโมเดลมารายงานตัวเรียนอะไรนะอนุบาลสอง ไปเร็วๆตื่นตื่นเต้นหรือไม่อยากมาวะ <laughs> อะไรนะ
อาหาร
คืออะไรนะ
เนี่ยที่เข้าที่ไปกินข้าวของเดียวอะ
ห้องที่ไปกินข้าวห้องนี้เหรอเขายังปิดอยู่เลย
ที่กินข้าว ห้องอาหาร ห้องอาหารหนูน้อย
ที่
โอ้
เดินเข้าไปแบบเนี้ย
อืม เนี่ยพาไปดูที่ห้องเรียนตรงไหน พาเพื่อนไปดูห้องเรียนกันเร็ว เอาละครับเดินไปห้องเรียนน้องโมเดลกันครับ นี่น้องโมเดลต้องย้ายห้อง จากชั้นล่างขึ้นไปเรียนชั้นบนแล้วนะ เร็ว นู่นโอ้โห
อ๋อนี่ไงนี่ไงมีบันไดขึ้นทางนู้น
มีบันไดขึ้นด้วย เออเดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปเรียนข้างบนนู่นนะ เดินขึ้นไหวหรือเปล่า
ทำไมต้องมีละมั้งด้วยอะลูก
<laughs> เดินขึ้นไหวแล้วมั้งได้ไงเราต้องขึ้นไหวดิอ่ะขึ้นมาเลย โอ้เดินเก่งแล้ว นี่
จับราวบันไดด้วย
มาเดินขึ้นไปต่อเลยชั้นบนนู้น
โอเคเพื่อความปลอดภัย
เออหัดเอง โอ้ขึ้นได้สบายมากมาเรียนได้อยู่แล้ว
ตรงนี้จับตรงนี้ก็ได้
เดินลงยังไงเดินลงได้เปล่า เฮ้ยเดินสบายเลยไม่ต้องเออเดินชิวๆเลยลูกไม่ต้องจับก็ได้ถ้าเดินคล่องอ่ะ เออไม่จับเดินคล่องกว่า นั่นไง ไปถึงชั้นล่างเลย เดินลงมาเลยโหเก่งอยู่แล้ว แต่เวลามีเพื่อนหนูต้องจับบันไดนะเพราะเดี๋ยวเพื่อนเดินเบียดกันล้มรู้เปล่าลูก มันจะไม่ได้เดินง่ายอย่างนี้นะโอเคโอ้โคตรเก่งเลยต้องไปเข้าห้องน้ำที่เดิมใช่ไหม วันนี้เขามีที่ล้างมือให้ตรงนี้นี่ไง เดี๋ยวลองเปิดนี่นี่นี่เขามีที่ล้างมือให้เห็นไหม เออเขาเปิดตรงนี้เลยล้างมือได้ หัดลงบันได แม่หัดลงบันได
ไม่ต้องจับด้วยไงลูกเวลาเวลาเพื่อนๆหลายๆคนน่ะ ถูกปะ
ใช่
เออตอนขึ้นน่ะ
เดี๋ยวขึ้นลงเก่งแล้ว
ขึ้นลงอ่ะไม่ถ้าคนเดียวเราไม่จับบ้างก็ได้
ไหน หนึ่งสองโอ้โห ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำที่เก่า เนี่ยแล้วก็ต้องเดินมาตรงนี้ต๊อกแต๊ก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 มาเข้าห้องน้ำตรงนี้โอเคได้ไหม
ห้องน้ำเสร็จแล้วก็มาล้างมือตรงที่เดิม
เอ้ยเข้าห้องน้ำที่เดิมได้โอเค
เหรอ อยู่ห้องนี้สบายกว่าเหรอ
เอออยู่ห้องเดิมสบายกว่าเอ้าก็หนูหนูเป็นพี่แล้วว่าก็ต้องไปขึ้นอนุบาลสองไงจะอยู่อนุบาลหนึ่งเหมือนเดิมเหรอ
อนุบาลสองแล้ว
ฮะ
<laughs> ต้องขึ้นเป็นพี่อนุบาลสองก็ต้องไปอยู่ชั้นบนไง
ใช่เป็นพี่แล้วต้องไปอยู่ชั้นบนไงลูกโอ้โหปีนขึ้นเองได้ด้วยเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่เดียวเก่งจังปีนขึ้นเลยเออก้าวขึ้นมาดิลูกก้าวเลยขึ้นได้สบายมากเก่งอยู่แล้ว เป็นการปีนขึ้นบันไดจรวดครั้งแรกของโมเดลครับเฮ้ยเฮ้ยปีนได้จริงๆด้วยฮะเก่งว่ะ มาข้างหน้าเรามาดูข้างหน้าสไลเดอร์ลงมาเลย
เฮ้ย
รถพ่อร้อง มาเร็วเร็ว เร็วไหม เร็วไหม อุ้ยทำไมมันเอี๊ยดอย่างนั้นนะ
ไปเลย
ปล่อยลื่นลงมาเลยดิเออ
ติดอะไรก็
มันติดอะไร <laughs> ติดขาเดียวไง ติดหนัง
อ่ะมันเลิกร้องไปแล้วเหรอ
เลิก ปีนขึ้นหอได้โอ้โหทำไมเดียวเก่งอย่างนี้เดี๋ยวนี้ โหยปีนได้หมดทุกอันเลยเหรอ อ่ะแล้วตอนขึ้นไปข้างบนจะเข้ายังไง
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ <laughs>
นู่นทางเข้าอยู่นู่น
อ่าทางเข้าอยู่ตรงไหนหาทางเข้าสิเร็ว เอาลงโอ้เดี๋ยวนี้เขาเก่งนะเขาปีนขึ้นปีนลงได้แล้ว มาเลยก้าวเออก้าวยาวๆ มา เอาขึ้นโอ้อันนี้ขึ้นง่ายสบายเลยมีที่จับมีที่จับด้วย เออเขาทาสีใหม่หมดเลยสีแจ๊สมากเลย โอ้มาลื่นอีกแล้วครับสไลเดอร์มาแล้วครับ มาลื่นสไลเดอร์แล้วครับอีหัวทิ่ม <laughs> เอาขึ้นหมุนขึ้นเองได้ปะเดี๋ยวขึ้นเองได้ไหมเหยียบขาหนึ่งแล้วก็ก้าวแบบมอไซค์อะลูก ไหนเดี๋ยวขึ้นมอไซค์ไงอะ ขึ้นผิดขา เอาขาไหนแล้วเวลาขึ้นมอไซค์หนูทำยังไงเออ
เหยียบเหยียบอันตรงกลมๆสิลูกไม่ไม่
อึ๊บได้แล้วนั่นแหละแล้วก็เหยียบไปนี่โอเค ขึ้นได้แล้วเห็นไหมเก่ง หมุนติ้วติ้วไปเลยหมุนเร็วๆแล้วมันจะลอยขึ้นไปบนฟ้าเลย <laughs> ดูทำหน้า หยุดหยุดหยุดทำไมเราหมุนไปเลย
พยายามหมุน
มึนหัว อ่ะแม่อยู่ที่ลูกก่อนมึนหัวเออ
หมุนอีกนะหมุน
อย่าหมุนอีกได้ไงอ่ะก็บอกให้แม่หมุนอ๋อให้แม่หมุนแค่นั้นหมุนเบาๆเงี้ย โอ้โหหมุนไปแล้วติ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 ้วเลย เออแล้วก็หยุดหมุนหัวอ๋อให้เร็วๆอีก โอ้ดูทำหน้า <laughs> ดูทำหน้าเขา ทำหน้าอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> เสียวมากเลยแก